ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้า นางสาวนริศราฟูใจ ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนชุมชนศิลาแลง อำเภอปัว จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา น่านเขตสอง ข้อมูลส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวนริศราฟูใจ อายุ สามสิบแปด ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ วันที่ สิบแปด เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนหม่อมเจ้าเจริญใจ จิตพงศ์ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู คศสอง โรงเรียนชุมชนศิลาแลง อำเภอปัว จังหวัดน่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา น่านเขตสอง อายุราชการ สิบเอ็ด ปี ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษา ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โรงเรียนอนุบาลลำปาง เขลางรัฐอนุสรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โรงเรียนลำปางกัลยาณี อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ครุศาสตรบัณฑิต ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้ามีชั่วโมงการปฏิบัติงาน ดังนี้ ชั่วโมงสอนตามตารางสอน จำนวน แปดร้อยเจ็ด ชั่วโมง ชั่วโมงงานสนับสนุนการเรียนรู้ จำนวน หนึ่งร้อย ชั่วโมง ชั่วโมงงานสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง รวม เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ชั่วโมง พี แอล ซี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้ามีชั่วโมง พี แอล ซี ดังนี้ ภาคเรียนที่หนึ่ง จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง ภาคเรียนที่สอง จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง รวม เจ็ดสิบ ชั่วโมง ข้าพเจ้าไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และไม่เคยถูกลงโทษทางจรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนดในปีที่สี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าเข้ารับการพัฒนาตามหลักสูตร ดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม จำนวน สิบสอง ชั่วโมง สอง หลักสูตรออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก จำนวน สิบสอง ชั่วโมง สาม หลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การเขียนเรื่องตามจินตนาการ บูรณาการการเรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า ระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง รวม สี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรรายวิชาภาษาไทย โดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ รวมทั้งมีการประเมินความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ ประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบนำผลการประเมิน การใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชาภาษาไทย ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เหมาะสมกับผู้เรียนตามบริบทของสถานศึกษา และท้องถิ่น มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เป็นพี่เลี้ยง หรือร่วมปรึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การจัดทำแผนการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ตามหน่วยการเรียนรู้ เพื่อกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ และเป็นลายลักษณ์อักษร มีบันทึกหลังสอน มีกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยวิธีปฏิบัติที่สร้างสรรค์ สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ และผู้เรียน เป็นแบบอย่างที่ดี และให้คำแนะนำ ด้านการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยการใช้แผนการสอนแบบบูรณาการ ใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning โดยใช้วิธีการที่หลากหลายที่มีประสิทธิภาพ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ ใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ การวัดผล และประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และธรรมชาติของผู้เรียน และสาระการเรียนรู้ คุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตอบสนองต่อความสนใจของผู้เรียน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ มีสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรกำหนดไว้ การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้า เลือก คัดสรร ใช้ สร้าง และพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ ประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และนำผลการประเมิน ไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อนำผลที่ได้มาใช้ในการปรับปรุงพัฒนา ตัดสินผลการเรียนรู้ ความก้าวหน้า และพัฒนาการของผู้เรียน ที่สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียน การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เป็นกระบวนการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ อย่างเป็นระบบที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ นำผลการแก้ปัญหา หรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้ได้ ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริม และเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ ใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษา อบรมบ่มนิสัย ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมอันดีงาม ปลูกฝังประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สร้างแรงบันดาลใจ และเสริมแรงให้ผู้เรียน มีความมั่นใจในการพัฒนาตนเอง เต็มตามศักยภาพ มีความปลอดภัย และมีความสุข การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียน จัดทำโครงการ และกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาของผู้เรียนเป็นรายบุคคล การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา ข้าพเจ้าดำเนินการรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกด้านที่ผ่านการวิเคราะห์ สังเคราะห์ อย่างเป็นระบบ มีความถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นสารสนเทศ ในการเสริมสร้าง และพัฒนาผู้เรียนประจำชั้น หรือประจำวิชาที่รับผิดชอบ ด้านที่สาม การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการพัฒนาตนเอง และดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการจำเป็น องค์ความรู้ใหม่ หรือตามนโยบาย หรือแผนกลยุทธ์ของหน่วยงาน นำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกระบวนการพัฒนาวิชาชีพครู โดยการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันในระดับสถานศึกษา หรือระดับเครือข่าย หรือระดับชาติ และแสดงบทบาทในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร มีวิสัยทัศน์ คุณค่า เป้าหมาย และภารกิจร่วมกัน เพื่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร และสร้างนวัตกรรม จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ โดยนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาวิชาชีพ มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาในการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ขอขอบพระคุณค่ะ